คุณผู้ชมเคยรู้สึกโกรธไม่มากก็น้อยไหมคะ ความโกรธถ้าเกิดขึ้นบ่อยๆ จนสะสมนั้น ก็อาจจะเสียสุขภาพจิตรวมถึงส่งผลต่อสุขภาพกายด้วยนะคะโซนสุขภาพใจในวันนี้ค่ะ จะชวนคุณผู้ชมมารู้จักกับภูเขาแห่งความโกรธ และวิธีการจัดการและรับมือกับความโกรธค่ะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากดร.จอมขวัญเลื่องลือ รองผู้อำนวยการสถาบันวิจัยทรัพยากรมนุษย์และสังคม กรรมการกลางสมาคมจิตวิทยาแห่งประเทศไทยค่ะ และตอนนี้เราอยู่กับพี่ขวัญแล้วนะคะ สวัสดีค่ะพี่ขวัญ
สวัสดีครับพี่ขวัญครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่ขวัญจะมาพูดเรื่องของความโกรธ
อืม
ที่เป็นเหมือนแบบว่าภูเขาน้ำแข็งเนาะ
โอ้โห
คำนี้คืออะไรคะพี่ข
ค่ะ
<chuckles>
วัญ
อ๋อ ภูเขาแห่งความโกรธ
ใช
ภูเขาแห่งควา
ใช่ไหมค
่
มโกรธ
ะโอเคค่ะ ลองดูนะคะ ขอเชิญชวนว่า เราลองทำอย่างนี้ดูเนาะ
อ่าทำอย่าง
ค่ะ
อย่างนี้นะคะ
นี้นะครับ
อันนี้เราเรียกว่าพรม ใต้เนี่ยเรียกว่าพรม
ครับ
ทุกครั้งสมมติว่าเราเจอคนคนหนึ่งต่อว่าเราเราจะรู้สึกยังไงคะ
อ่า เราก็รู้สึกโอ้ไม่สบายใจ
อื
เอาไม่สบายใจเอา
ม
อ่า
ใส่เข้าไปใต้พรม
ได้พรม
อ
ค่ะ
ื
แล้ว
ม
รู้สึกอะไรอีก
ก็
รู้สึกแบบว่าคิดมาก
อ่า
คิดมาก
เออ
รู้สึกค่ะรู้สึกกังวล
อ๋อรู้สึกใช่ไหมคะถ้าเขา อากังวล
กังวล
กังวลใส่เข้าไปใต้พรมเนี่ยค่ะใต้พรมเนี้ยค่ะมันจะเป็นฐานของสิ่งที่เราเก็บความรู้สึกไว้
ค่ะ
อ่า
อืม
เกรงใจ ขี้สงสาร
อืม
หรือวิตกกังวล
ครับ
หรือมีความแบบสั่นคลอนมีความกลัว
อืม อืม
อยู่ในนี้
ครับ
อืม
มันคือความรู้สึกก่อนเนาะ
อืม
เราต้องแยกก่อนว่าความโกรธคืออารมณ์
ค่ะ อืม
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 ในความโกรธนั้นจะมีภายใต้พรมเนี่ยมันเป็นเรื่องของความรู้สึก
เออครับ
อืม
นะคะ หนึ่งโกรธอ่ะท่านไหนจะยกตัวอย่างว่าเคยโกรธอะไรที่มันแบบหรือยกตัวอย่างเพื่อนก็ได้หรือถ้าเราเคยเห็นก็ได้ที่แบบเรารับไม่ได้เลยอ่ะเราโกรธมาก อาจจะแบบไม่คบกันก็ได้นะ
ส่วนมากจะเราจะเจอแต่บนท้องถนนเนาะ
ค่ะ
ก็มันมีตัวอย่างครับ พี่ขวัญนะครับคือผมขับรถมาอยู่บนถนนนะครับ
อืม
ค่ะ
แล้วคือเราจะเข้าเลนอยู่แล้วเนี่ยก็มีรถคันหนึ่งคือเราต่อแถวของเราอยู่ดีๆเนี่ยมาปาดหน้าเราอะครับเนี่ยโกรธมากเลยครับเออ
เออ ค่ะ
เกิดอารมณ์โกรธใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
โกรธปุ๊บในความรู้สึกของเรามันเกิดอะไรขึ้น
อื
อืม
เราก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากจะบีบแตรไล่เขาในความรู้สึกตอนนั้นเนาะคือแบบว่า
อืม
เหมือนแบบ อารมณ์มันขึ้น
เออร้อนร้อน
อา ร้อน
อารมณ์ร้อน
ครับ
อืม
ความรู้สึกคืออะไรคะ
ความรู้สึกคือ เออเหมือนแบบ
ไม่ได้ดั่งใจ
ไม่ได้ดังใจเออจะรีบไปแล้ว
อ่า
เออ
มันไม่ได้ดังใจ
รู้สึกว่ามันไม่ได้ดั่งใจ
เออ ค่ะ
ครับ
รู้สึกอะไรคะ
อืม
เหมือนไม่พอใจ
ไม่พอใจ
อื
อืม
รู้สึกอะไรคะ
ม
หงุดหงิด
อา
หงุดหงิดเนาะค่อยๆเข้าไปค่ะ
อืม อา
อืม
อ่า
ก็ตอนนั้นรู้สึกคือแบบว่าเหมือนใจเต้นแบบเริ่มสั่นเริ่มมีสั่นออกทางกาย
อ่า ออกอากา ร
อืมผิดหวังไหมคะ
แล้วมีความ
ผิดหวังที่จะ
ผิดหวังที่เขาแบบทำผิดกฎ
ใช
รู้สึกผิดหวังด้วยแล้วรู้สึก
่ๆผิดหวังด้วย
อืม
อะไรอีกคะ
แล้วก็ ในความรู้สึกอะนะครับคือร้อนๆ
อืม อืม
หงุดหงิดที่บอกอย่างที่บอกร้อนหงุดหงิดเหมือนลมออกหู
อืม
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 อย่างหนึ่งที่ขวัญได้ยินหนึ่งประโยค
อืม
ครับ
มันไม่แฟร์แสดงว่ามันไม่
อืม
อืม
ยุติธรรม
อา
ค่ะ
ความรู้สึกลึกๆของคุณคือคุณไม่ได้รับความยุติธรรมหรือเปล่าคะ
อ๋อใช่ใช่มันเพราะเราต่อแถวเราถูกต้อง
อืมอื มๆๆ ต่อแถวมาเออ
ถูกไหมคะ แล้วแถมยังที่เห็นคือคุณต้องเสียสละโดยที่ไม่อยากเสียสละ
อาใช่ใช่
อา
เนาะ
ครับ
ค่ะ
แล้วความรู้สึกเหล่านี้มันส่งผลให้เรารู้สึกว่า เฮ้ยเราไม่พอใจ
อา
ที่มันเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ขึ้น
ครับ
อืม
อันเนี้ยค่ะพอเห็นปุ๊บตอนนี้รู้สึกยังไง
อืม ตอนนี้รู้สึกยังไงตอนนี้ไม่มีความรู้สึกตอนอย่างกับตอนนั้นแล้วแต่ว่าจดจำ
<chuckles> ผ่านไปแล้ว อ
อา
ในจดจำถ้าเราเจออีก
า
ครับ
รถที่ปาดหน้าเราอีก
อืม
ความรู้สึกไม่ยุติธรรมเกิดขึ้น
ครับ
นะคะแต่เท่ากับคุณต้องเสียสละโดยถูกบังคับ
อืม
อาดูบังคับให้
ค่ะ
อ่า
เสียสละ
และเห็นเป็นยังไงบ้างคะ
อืม มันก็คือถ้าสมมุติว่ามีเหตุการณ์ซ้ำเกิดขึ้น
อืม
อา
อีกเราจะยิ่งโกรธเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าเหมือนเราเจอเหตุการณ์เนี้ยซ้ำอีกแล้ว
แต่อย่างหนึ่งคุณเป็นผู้เสียสละนะ
เออ อา
ครับ อืม
ค่ะอืม
คุณเป็นคนที่มีน้ำใจโดยที่ไม่ได้ตั้งใจด้วย
เออ <chuckles>
<laughs>
นะ
ครับเออ
ค่ะ เออ
โอ้โฮนี่พูดแล้วทำให้ดูดีเลยนะครับ <laughs>
<laughs> เนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่บางครั้งมันมีเราจะมองว่ามันเป็นเชิงลบ
<laughs> ค่
เออ
แต่จริงๆมันมีเชิงบวกในนั้นนะใน
ะ
เออ
ความรู้สึกถูกไหมคะ
อืมอืมๆๆค่ะ
ฉันโกรธเพราะว่าฉันไม่ได้รับความยุติธรรมแต่ฉันเสียสละนะ
อือฮึ
เออ
อืม
แล้วไม่ได้ตั้งใจเสียสละนะ
โอ้
แล้ว
ค่ะ
คนที่ปาดเข้ามาบางทีเขาก็จะรู้สึกว่าแบบ มันเกรงใจมากเลยอะแต่บางทีมันไม่ได้ตั้งใจ
อืม
<chuckles> ใช่
แต่ว่าแบบ ฉันรีบจริงๆฉันสมมติเข้าผิดเลน
ครับ
อือฮึ
เขาต้องโค้งแบบหนักมากสมมตินะ
อืมครับ
อืม
แต่อย่างหนึ่งคุณรู้ได้ไงว่าเขาไม่ขอบคุณคุณ
อืม
อื
ครับ
มเขาอาจจะพยักหน้าอยู่ภายในฟิล์มดำๆ
หรือแบบ ใช่แบบ
<laughs>
เอ
ขอบคุณเนี้ยเราไม่
เอ
อเออ
เห็นไง
อ
ฟิล์มอาจจะดำมาก
ครับ โอ้โฮพอพี่ขวัญพูดอย่างงี้นะนึกถึงแต่แบบบางทีเขาอาจจะปวดท้องก็ได้เนาะเออ
เออ รีบไป
อยากจะเข้าห้องน้ำอะไรอย่างงี้อืม
ใช่เออๆ
อย่างเงี้ยค่ะพอเห็นภาวะเหล่านี้แล้ว ความโกรธของเราเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อความโกรธของเราเบาลง
เบาลง อืม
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 แบบว่าผ่อนคลายเลยนะครับพอได้ฟังแล้ว
อืม อืม
อืม
เนี่ยค่ะ
ก็คือ มันคือเหมือนเราไปรู้จักมองอีกมุมหนึ่ง
อืม
บางทีการที่จะเข้าไปในภูเขาในใจเราอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ส่วนที่บนสุดเนี่ยเราจะเรียกว่าพฤติกรรมที่เราเห็น
อืมอืม
อา
จะสังเกตว่าเราไม่ได้รู้จักคำศัพท์เยอะเกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึกหรืออารมณ์เพราะ
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นเราจะติดอยู่ข้างบน
อื
จะสังเกตว่าเวลาคุณปอพูดจะพูดถึงจะพฤติกรรมส่วนใหญ่
ม
พฤติกรรมเออ
อาๆๆๆร้อนอะไรอย่างเงี้ย
คือแบบมันหัวร้อนหัวร้อนหัวร้อนมันออกทางร่างกายใจมันสั่นมันสั่นมัน
เออ
อืม
สั่นอย่างเงี้ย
ครับๆเออ
อืม
บางทีคุณอาจจะรู้สึกโดนหักหน้าด้วยก็ได้
ๆครับๆอา
อืม
รู้สึกแบบหลากหลายอย่างที่บางทีเราไม่รู้ว่ามันคือความรู้สึกอะไร
อืม อืม
อา
อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
พอลงไปอีกหน่อยมันจะเป็นเรื่องของความรู้สึกละ
ค่ะ
ครับ
แต่ความรู้สึกส่วนใหญ่เราจะรู้อยู่ 2-3 ตัวรู้สึกแย่รู้สึกดีรู้สึกเสียใจ
อืม
อา
อืม
ใช่
รู้สึกโกรธรู้สึกแบบไม่โอเคอย่าง
ครับ
ค่ะ
เงี้ยค่ะแต่ความรู้สึกดีก็ดีใจมีความสุขมันจะรู้สึกอยู่แค่นี้
อา อืม ครับ
อืม
จริงๆความรู้สึกอ่ะมันซ้อนทับความรู้สึกหลากหลายความรู้สึกเข้าไปอีกจากเหตุการณ์แค่เหตุการณ์เดียวนะ
อื ม
อาครับ
คะแต่ความรู้สึกมันมีเยอะมาก
อืม อืม
มันยังส่งไปถึงความคาดหวังการรับรู้ความต้องการ
อา
อืม
ลึกๆเข้าไปอีกอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อืม
แต่วันนี้ไม่ต้องลึกมาก <laughs> เอาแค่
อา
ค่ะ
ความรู้สึกก่อนก็พอ
โอ้ครับ
นะคะ
เออ
ความรู้สึกมันมีหลายรูปแบบ
ๆค่ะ
แต่ว่าเราต้องจับของให้ความรู้สึกว่าให้จับให้ถูกว่ามันคือความรู้สึกแบบไหนนะครับ
อืม อืมก็คือเหมือนกับว่าถ้าเราโกรธครั้งหนึ่งที่เราโกรธเนี่ยแหละ
อืม
มันมีหลายความรู้สึกที่หยั่งลึกเข้าไปโดยที่เราแบบอาจจะไม่รู้เนาะเราแค่รู้สึกว่าก็โกรธอะ
ค่ะ
อา
แต่ข้างในนี่คือเต็มเลย
อืม
ใช่ค่ะ
เป็นเหมือน ภูเขาแห่งความโกรธคือซ่อนอยู่ข้างใน
ใช่
ทีนี้
ความรู้สึกซ่อนอยู่ข้างใน
ซ่อนอยู่ข้างในเต็มทีนี้พอพี่ขวัญพูดแบบนี้แล้วอะหลายคนบอกอุ๊ยถ้าอย่างงั้นเราจะรู้จักกับความโกรธของตัวเองยังไงเพื่อให้จัดการให้ภูเขาของน้ำแข็งเราแบบ
ซ่อนอยู่ข้างในอืม
ไม่ระเบิดไปมากกว่านี้เมื่อมันเกิดพฤติกรรมแบบนี้แบบบ่อยๆเข้าอุ๊ยคนปาดหน้าปาดอีกแล้วปาดอีกแล้วมันก็สะสม
อืม สะสมสะสม
เออค่ะ
สังเกตไหมคะว่าทุกครั้งที่เราแคร์คนอื่น
ค่ะ
มากเกินไป
อืม
เราจะเก็บทุกความรู้สึกใส่เข้าไปใต้พรมของเราหรือใต้ภูเขาของเราไว้
อืม
ครับ
เนาะ
อืม
บางทีเราแคร์คนรัก เราก็เลือกที่จะไม่พูดหรือเลือกจะเก็บความน้อยใจ
อืม ค่ะ
ครับ
อืม
ความเสียใจความมันเป็นคนไม่สำคัญความรู้สึกต่างๆยัดเข้าไปค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วพอเจอเหตุการณ์อะไรบางทีนิดหน่อยเองนะเพื่อนพูดผิดหูนิดนึงอ่ะ
อืม
มันมาเลยนะทั้งที่แบบเพื่อนบอกอะไรอ่ะปกติพูดก็ไม่เห็นเป็นไรอยู่ดีอยู่นี่บ้าอะไรเข้าอย่างเงี้ยเคย
ครับ
อืม
ครับเคยเป็น
เป็นไหมคะ
อืม
เออครับ
เพราะฉะนั้น
อือๆๆ
มันล้นละ
อืม
ค่ะ
มันเตรียมที่จะล้นพอล้นระเบิดปุ๊บเนี่ยใครก็ตามพูดผิดหูนิดนึงมันจะหงุดหงิดมันจะรู้สึกแบบโอ๊ย
อืม
อะไรนักหนาเนี่ยรำคาญอะไรกันนักกันหนาชีวิตนี้ฉันต้องแบบตามใจใครมากมาย
เออ ครับ
อืม
ครับ
มันใหญ่โตมากนะ
เริ่มไม่ไหวแล้ว
เพราะว่ามันอัดมานานเหลือ
เหมือนที่เรา
ค่ะ
เกินอย่างเงี้
ชอบเรียกว่าขวางหู
เออ
ยค่ะ
ตลอดเลย
ขวางหูขวางตา
เออ
ขวางหูขวางตาครับ
อย่างเงี้ยแค่อ้าปากก็โอ๊ย
อาอา
อะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> ยังไม่ทำอะไร
ยังไม่ทันอ้าเลยนะครับ
ยังไม่ได้ทำอะไรอย่าง
เออ
<chuckles> เออยังไม่ทันอ้าเลย
เงี้ยเราก็จะแบบ
เออ
เก่งโดยที่
เออ
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อืมๆ
แต่ถ้าเราจะทำความรู้จักตัวเองเนาะเราต้องรู้ก่อนว่า
ค่ะ
เราโกรธหนึ่งเรารู้สึกอะไรจริงๆอย่างเช่นเมื่อกี้ปาดหน้าจริงเราไม่รับคือมันต้องมองไปด้วยว่าที่บ้านเราอาจจะสอนเรื่องความยุติธรรม
ค่ะ อื
ครับ
ม
ป๊อปลูกขับรถเนี่ยอย่าไปปาดหน้าคนอื่นนะ
อา
อา
เราต้องมีมารยาททาง
เออๆเออๆ
ครับ
สังคม
เออๆ
เนาะ
ค่ะ
เราก็รู้สึกว่าเราทำตามกฎ
อืม
อืม
แต่คุณมีสิทธิ์อะไรมาทำนอกเหนือกฎ
อืม
อืม
อันนี้หนึ่ง
ครับ
อันที่สองโกรธใครมาไม่รู้
อืม
ทุกครั้งเขาปาดหน้าไม่คิดอะไร <laughs> แต่วันนี้มีอารมณ์เป็นพิเศษ
อา
อื
อืม
อย่างเงี้ยค่ะเราต้องดูว่าอารมณ์หรือสิ่งที่เราเก็บสะสมมาในความรู้สึกเนี่ยมันมาจากเหตุการณ์อะไรก่อน
มๆๆ อืม อื
อืม
ม
เคยไหมคะทะเลาะกับแฟน
ครับ
อืมๆๆ
แต่ไปลงกับเพื่อน
อ๋อ
อา
ทะเลาะกับคนที่ทำงานมาลงกับแฟน
ค่ะ อ๋อ
ครับ
อา
โกรธที่บ้าน คนใกล้ชิดเราค่ะ
อืม ค่ะ
จะพูดว่าถามหรือยังว่าอยากรองรับอารมณ์หรือความรู้สึก
อืม อา
เออ
หรือเปล่าอย่างเงี้ย
ครับ
อาๆ
ถ้าถามว่าเธอเครียดมากหรือเปล่า ฉันเครียดอะไร
อืม
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่หน้านี่
หน้านี่
เออ
อืม <laughs>
คือแบบอีกนิดคือจะกินหัวละอะไรอย่างเงี้ย
บางทีก็ไปลงกับสัตว์เลี้ยงนะครับเออ
เออ
อย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้น
เออ อืม
เราต้องกลับมาก่อนต้องถามว่าจริงๆแล้วเหตุการณ์
อืม
มีท่านไหนมีโกรธอะไรไหมคะเดี๋ยวลองลงไปด้วยกันดูว่า
อืม
ลองฝึกดูว่าเป็นยังไงบ้าง
อืมโกรธอะไรอย่างของพี่ป๊อปหลันก็เป็น
อา
โอ้โฮมาปาดหน้า
เอากดลองกด
ครับ
เอาโกรธแบบอื่น
คนรักละกัน
อา
ง่ายๆความสัมพันธ์ละกัน
อาครับ อาโกรธสัมพันธ์ความสัมพันธ์กับคนรัก
อืม อืม
ก็จะโกรธเรื่องอะไรเรื่องอาจจะแบบชวนไปเดิน ชอปปิงกันอะไรอย่างงี้นะครับ
อื มๆๆๆ
แล้วแบบว่าก็ เลือกร้านอาหารแล้วกันเลือกแบบว่าบางทีเราอยากจะกินอยากจะทานอาหารอีสานอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็อยากจะทานอาหารฝรั่งอะไรอย่างงี้นะครับ
เลือกไม่ได้ ค่ะ อา ค่ะ เออ
ก็จะแบบโกรธกันแล้ว
อา
คือหาประเด็นโกรธกันคือแบบ
น้อยใจกันจนโกรธ
น้อยใจแบบว่าฉันอยากจะ กินแบบนี้อะทำไมเธอต้องแบบ
อืม อา
เอาง่ายๆก็คือว่า คุณป๊อปหรือแฟนที่โกรธ
เออเราส่วนมากจะเป็นที่ผมโกรธครับ
ค่ะ
เพราะเขาไม่เคยเห็น
อืม
คุณเป็นคนสำคัญหรือเปล่า
อ๋อ
อ๋อ
ความรู้สึกเราลองดูนะคะ
อืม
ครับ
ค่ะ
ถ้าขวัญลองถามดูถ้าไม่ใช่บอกไม่ใช่นะหรือรู้สึกอย่างอื่นก็บอกขวัญนะคะ
ครับ ครับ
รู้สึกว่าเขาไม่ให้การยอมรับในสิ่งที่เราเสนอความคิดเห็น
อืม
ทำไมเขาไม่ตามใจเราบ้าง
อืม
อืม
บางทีเรารู้สึกน้อยใจรู้สึกว่าทุกครั้งเธอเลือกตลอดเลย
ครับ อืม
อืม
รู้สึกอะไรอีกคะ ลองค้นเข้าไปดู
รู้สึกดู เหมือน จะบอกว่า ไม่ให้ความสำคัญใช่ไหมครับความรู้สึกก็เหมือนกับ บางทีแบบไม่ให้แบบไม่อยากให้เราแสดงความคิดเห็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
แบบคบังคับ control ต่างๆอาเป็นไหมครับ
อืม อืม
<chuckles>
รู้สึกว่าเขาไม่เห็นตัวตนของคุณ
อ๋
เออ
เนาะ
อ
แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเธอต้อง1
อ๋อ
2 3 4 5
อืม
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อย่างที่บอกก็คือบางครั้งเขาไม่ยอมรับความคิดเห็นเรา
ค่ะ
เราก็รู้สึกว่าแบบ เราคบฉันทำไมอ่ะ
อืม
บางทีทำไมฉันต้องตามเธอตลอดฉันเหนื่อยนะ
อืม
อา
บางทีมันรู้สึกเหนื่อย
อืม
ครับ
ค่ะ
รู้สึกเบื่อด้วยบางที
เบื่อเบื่อครับ
เซ็งทุกครั้งเลย
อืม
อืม
ทำไมฉันต้องยอมตลอด
อืม
ครับ
แล้วบางครั้งก็รู้สึกผิดด้วย
อืม อ
อา
เพราะไปเถียงเขาเยอะอย่างเงี้ย
ืม อ
เออ
ความรู้สึกมันตีกันนะคะ
ืม อืม
ครับ
อืม
พอตีกันเสร็จปุ๊บเราก็รู้สึกว่าบางทีโกรธตัวเองนะไม่ใช่โกรธเขานะ
อา ครับ
อืม
โกรธแบบ ทำไมไม่เถียงไป
เออ
ทำไมแบบนี้สุดท้ายมาได้ฝรั่งก็ฝรั่ง <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
เออทำไมทำไม่ถูกใจสักทีนะอะไรเงี้ยครับ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กลับมาแบบเก็บไว้
แล้วเก็บไว้
ครับ
ครั้งต่อไปพอเขาแค่พูดเรื่องอะไรไม่รู้ธรรมดานะ
เออ อา
อืม
เป็นวักเป็นเวรเลยคราวนี้แบบขึ้นมาแบบ
อา
ทำไมทุกครั้งไม่เคยฟังเลยเขาบอกอะไรอ่ะแค่แบบถามว่าจะซื้อแอปบางแอปอย่างเงี้ย
ค่ะ แอปเออ
ถูกไป5 บาท
ค่ะ
เออ
หาเรื่องอยู่แล้วไง
เออ
อืม
โวยเลยคราวนี้
อืม
เออๆๆ
ทำไมไม่ซื้ออีกอันมันถูกกว่าตั้ง5 บาทนี่มันแบบเขาอะไรอะงงเธออาการขนาดนี้เลยเหรออย่างเงี้ย
เออ อืมครับเออ เออ
เออ
แต่อย่าลืมว่าคุณสะสมความรู้สึกมันมานาน
อ
ๆอ๋
แล้ว
ื
อ
ม
ฉันไม่ได้เป็นที่รักอะจริงๆเธอรักฉันหรือเปล่า
ครับ อืม
ฉันรู้สึกว่าเธอไม่เห็นความสำคัญเก็บไว้เยอะเพราะฉะนั้นพออย่างเงี้ยมันตั้งแง่มาแล้วค่ะ
เก็บไว้เยอะเลยนะครับเนี่ย อืม
อ
เป็นภูเขามาแล้ว
ครับ
ื
นะ
อืม
ม
พอกระทบนิดนึงปึ้งกระทบนิดนึงปึ้งปึ้งปึ้งอย่าง
อา ครับ
อื
เงี้ยค่ะ
ม
มันก็เลยระเบิดขึ้นมา
อืม อื
ใช่
มอ๋อมันเหมือนแบบว่าพอเรื่องอื่น
<laughs> อืม
ก็พาไปกระทบไปอีกเรื่องหนึ่ง
ได้
ได้ในคนคนเดียวกันในความสัมพันธ์
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทีนี้พอคนบอกว่าอุ๊ยฉันเป็นเลยอะฟังพี่ขวัญปุ๊บอุ๊ยใช่เลยเป็นแบบเนี้ยแหละ
<chuckles> อืม
มันจะเริ่มที่มาแก้ที่ตัวเองแก้ยังไงดีคะ
อืม
บางคนอาจจะบอกว่าให้ระงับความโกรธแต่ไม่ใช่พระนะที่จะมาบอกว่า
อา
ไม่โกรธเลยอะไรเงี้ยไม่ได้คราวนี้พอ
อืมๆ
ค่ะ
โกรธแล้วเราจะต้องทำยังไงกับตัวเองคะ
อย่างที่บอกนะคะเราไปดูความรู้สึกเราก่อน
ครับ
ค่ะ
แล้วเราต้องบอกตัวเองว่าเราต้องกล้าหาญที่จะบอก
ๆอืม
ความรู้สึกเขา
อืม
อืม
เนาะบอกไปอย่างเช่น
ครับ
การที่เธอไม่ให้ฉันกินอาหารฉันพูดอะไรอย่างได้ไหม
อา
การที่เธอไม่ฟังความคิดเห็นฉันเรื่องอาหารเลยเมื่อไหร่เธอกินอาหารฝรั่ง
อืมๆๆ อืม
ฉันก็อยากกินส้มตำปลาร้าอย่างเงี้ย
อา <chuckles>
อื ม
ฉันน้อยใจนะ
อืม
พูดปุ๊บเขาจะพูดอะไรต่อตัดค่ะ
อืม อ
อา
คือถือืว่าเราได้บอกอารมณ์ความรู้สึกเราไปแล้ว
ม
ครับแล้วเรา
อัน
อืม
ก็ไปกินอาหารฝรั่งกับเขาเลยใช่ไหมครับ <laughs> เออ
เนี้ย <laughs> อย่างน้อยบอกไปกินรอบหน้าเขา
บอกก่อน
เออก็จะ
ก็จะแบบ
อืม
บอก
อย่างน้อยเขาถ้าสมมุติว่าแฟนคุณป๊อปบอก
อย่างน้อยเราได้บอก
คุณป๊อปจะรู้สึกไงเขาบอกว่าน้อยใจทุกครั้งคุณตัดสินใจแทนเขาตลอดเลย
อืม
แต่เขาก็แบบ
อืม
แค่พูดแค่นั้นน่ะ
ครับ
คุณจะรู้สึกอะไร
อื
อืม
ม
คุณจะทำยังไงต่อหรือช่างแกฉันก็จะตัดสินใจเองอย่างนี้หรือคุณจะรู้สึกว่าแบบ
อืม
หรือเราทำกับแฟนเรามากเกินไป
อื
เออ
ม
บังคับมากเกินไป
อืมๆๆ
อย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะไม่แบบทันทีทันใดที่เขาจะรู้คิดหรือรู้สึกแบบนั้นนะ
ครับ
ค่ะ
แต่พอเราพูดไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างน้อยขออย่างเดียวค่ะ ไม่ต้องการการเปลี่ยนแปลงนะยังไม่ต้องหวังนะคะขอแค่เขาฟังเราก่อน
อืม ครับ อา
อืม
ฟังว่าเรารู้สึกยังไง
ค่ะ
ครับ
เราเจ็บปวดยังไงหรือเราน้อยใจยังไง
อืม
อา
อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ขอแสดงออกไปก่อน
อืม
ขอบอกอย่างเงี้ยค่ะพอบอกปุ๊บอย่างแรกเราไม่เก็บละเรา
ค่ะค่ะ ค่ะ
อา
โล่ง
อ
ครับ
ฉันโยนให้เธอต่อ
า
เออ
เออๆๆๆ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย
เออๆ
อย่างเช่นคุณโบตันรู้สึกว่าแบบ ทำไมฉันต้องเก็บไว้คนเดียวอ่ะ
อา
เออๆมาแบ่งหน่อย
มาร่วมแบ่งปันหน่อยสิ แบ่งหน่อย
แบ่งหน่อย
แบ่งฉันไปหน่อยเออ
ครับ
ตัวนี้แบบน้อยใจจนแบบจนสั่นหมดแล้วอะ
อื
อืม
มๆ
ทำยังไงดีอย่างเงี้ย
อืม
คนเรานั่งฟังเนาะถ้าเป็นเพื่อนก็
อืม
โอ้ยฉันทำกับเธอขนาดนี้เหรอโอ้ย
อาๆ
เออๆ
โอ้ยทำไงดีอะแก
ครับเออๆ
อาๆๆๆๆๆ
<laughs> สั่งของหวานเป็นยังไงมาอย่างเงี้ยถ้าคนที่แคร์เราอะเขาจะนิ่งแล้วฟังถึง
อา ค่ะ
ครับ
แม้เขาจะไม่พูดอะไรก็ตามแต่เขาจะเห็นว่า
ค่ะ
เอ้ย เราเป็นต้นเหตุให้คนรักเรา
อืม อืม
เป็นแบบนี้หรอหรือ
ครับ
อืม
พ่อแม่ก็ตามที่บางครั้งลูกบอกความรู้สึกพ่อแม่ค่ะ
ค่ะ
ครับ
พ่อแม่อาจจะบ่นโวยวายนะแต่อย่างน้อยเขาได้ฟัง
อืม อื
อา
แล้วคุณจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงของพวกเขา
ม อื
อาครับอืม
มความโกรธเราก็จะทุเลาลง
ความโกรธมันจะแปลเปลี่ยนเป็นสิ่งที่เราพยายามที่จะเราเรียกว่ามันจะมีความหวังมากขึ้น
อ
อา
ว่าเราจะได้
า
อย่างน้อยให้เขาฟังเขารับรู้จะเกิด
ค่ะ
ครับ
การเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่ไม่รู้นะเรามี
อา
อา
ความหวังว่าสักวันความสัมพันธ์เราจะเกิดการเปลี่ยนแปลง
มันก็จะดีกับตัวเราด้วย
ใช่ดีกับตัว
ครับ
ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้เปลี่ยนก็ตามสมมุติว่าไม่ได้เปลี่ยนเออ
เรา ไม่เป็นไรค่ะอย่างน้อยคุณจะสังเกตว่าความรู้สึกของคุณน่ะ
อืม
มันจะเบาลง
อา
แต่ขั้นต่อไปที่มันลึกขึ้นนะ
อืม อือฮึ
เราต้องไปดูว่าความต้องการของเราคืออะไร
อืม
อืม
มันจะมีวิธีการฝึกพูดเรื่อง
อืม
I message อีกทีนึงอย่างเงี้ย
อ๋อครับครับ
อืมอืม
ฉันรู้สึกอย่างนี้เมื่อเห็นอย่างนี้แล้วฉันอยากได้แบบ
อืม
อื
นี้
อืม
ม
แบบพูดทิ้งขว้างแต่ไม่ใช่
อา
อืม
ว่าแบบเพราะเธอไงเธอทำให้ฉันเป็นแบบนี้ไง
อื
อะไรเงี้ยโบ
อ๋อ
มๆๆๆๆ
ตันเธอทำให้ฉันเครียด
อืม อ
อา
อันนี้โยนความผิดอะไร
า เต็มๆเลยเออ
อา
ฉันไปทำอะไรให้เธอเครียดเนี่ย <laughs> แต่บอกว่าโบตันนี่ฉันพูดหน่อยได้ไหมวันนี้ฉันรู้สึกเครียดมากเลยฉันกดดันฉันเห็นสีหน้าเธอเครียดเธอ
<laughs> เออ อา อา ค่ะ อา
อืม
เป็นอะไรหรือเปล่าคุณที่แบบ
อา
หน้าฉันเครียดเหรอไม่
เออๆๆๆ
อา
ฉันเครียดใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือบางทีการพูดแบบนี้มันเป็นการที่พูดเข้าไปถึงโลกภายในของเรา
อืม
อืม
จะเห็นว่าพอเราคุยสื่อสารกับโลกภายในที่คนบอกว่าให้คุยกับตัวเองเยอะๆค่ะ
ครับ อาครับ
ไม่ใช่ไปนั่งบนเสาไฟฟ้านั่งข้างเสาไฟฟ้าแล้วนั่งคุยกับตัวเองอย่างนี้ไม่ได้นะ
เออ อาครับ
คือเราต้องคุยกับโลกภายในนี่แหละ
ครับ
ว่าจริงๆเรารู้สึกยังไง
ค่ะ อา
เราเป็นยังไง
ค่ะ
ให้เรารู้จักกับมันก่อน
ค่ะ
แล้วถามเข้าไปต่ออีกว่าจริงๆเราคาดหวังอะไรหรอเราถึงรู้สึกแบบนี้
อืม
อืม
เราคาดหวังให้เขาเห็นใจเราใช่ไหม
อืม
ครับอา
อืมอืม
เราคาดหวังให้เขาใส่ใจเรามากกว่านี้แต่ความคาดหวังนั้นมันทำให้เรากดดันเราเครียด
อื มๆ ค่ะ
อืม
เนี่ยเพราะฉะนั้นเปลี่ยนเป็นรับรู้ดีไหม <laughs> รับรู้ว่าโอเค
เออเออ
อืม
ฉันอยากได้แบบนี้แล้ววิธี
ครับ
อืม
การคือยังไงถ้าเราไม่เริ่มให้เขาก่อนไม่มี
ครับ
อืม
ทางที่เขาจะให้เราก่อนก็
อ
อา
ต้องเริ่มจากตัวเอง
า
ครับ
ค่ะ
เนี่ยค่ะ
เออ
ส่งสารไปก่อนเลย
ใช
สงสารไปก่อน
่ค่ะ
เออ
ทีนี้ในเคสแบบพี่ขวัญอาจจะคุยอาจจะพูดได้อย่างเช่นคนในครอบครัวคู่รักคุยได้เราสามารถบอกได้ว่าเฮ้ยเรารู้สึกแบบนี้นะเธอทำ
ครับ
อืม
แบบนี้แต่ในเคสที่เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถพูดได้เช่นเจ้านายลูกน้องเราโกรธเจ้านายแต่เฮ้ยเราพูดไม่ได้นะเรารู้ว่าเจ้านายเราเป็นคนอย่างเงี้ยเราไม่สามารถที่จะบอกความรู้สึกของเรากับเจ้านายได้อาจจะมีผลกระทบในเรื่องอื่นๆทีนี้เราจะต้องมา
ครับ อืม อืม
อืม
จัดการกับตัวเองไงกับความโกรธ ที่มันเกิดขึ้นกับเจ้านายหรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์อื่นๆที่ไม่สามารถพูดได้จริงๆเพราะไม่
อืม
อืม
ได้สนิทพอไม่ได้เป็นคนในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
อืม
อื
บางทีการที่เราบอกความรู้สึกมันเป็นการเชื่อมที่เร็วที่สุด
อา
อืมอือ
การเชื่อมความรู้สึกจริงๆคนที่พูดยากที่สุดคือคนรักกับครอบครัวนะคะ
อื
อ๋อ
ถ้าเจ้านายเรายังไปพูดได้ว่าแบบ
ม
เจ้านายคะ
เดี๋ยวตกงานนะคะ
เออ
เราไม่ได้บอกเราไม่ได้เป็น you message ที่จะไปบอกว่า
อ
อ๋อเป็น You
เนี่ยเจ้านายเธอ
า
message
แบบว่า
ค่ะ
อืมอา
toxic นะอะไรอย่าง
เนาะ
อา
เงี้ยแต่คุณเข้าไปบอก
ครับ
<laughs>
ว่า
เป็น I message
เออ
เราสามารถบอกได้ว่างานที่ทำเนี่ยค่ะ
เออ อืม
เจ้านาย มองจริงๆค่ะว่าหนูมีความสามารถ
อืม
หนูแบบกลัวว่าแบบจะทำได้ไม่ดี
ค่
อา
เจ้านายคุณจะมองไหมว่าอุ๊ยไม่มีศักยภาพหรือแบบ
ะๆ อือๆๆๆ
ฉันมองแล้วว่าเธอทำได้
ค่ะ
อืม
แต่เธอต้องเพิ่ม1 2 3 4 5
ๆอา
อา
เจ้านายทุกคนนะคะถ้าคุณเป็นเจ้านายเนาะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าลูกน้องเดินเข้ามา แล้วเปิดใจคุยกับเราจริงๆ
อื
อืม
คุณจะฟังหรือคุณจะต่อว่าเขา
มๆ เราจะฟัง
อ๋อฟังครับ
แต่สิ่งที่เรากลัวที่จะตกงานหรือไม่กล้าพูด
อืม อืม
อืม
เพราะอะไร
อืม
เพราะเราคิดแทนเขาไปละ
อ
อ๋อ
ื
ว่าเขาต้องเป็นแบบนี้แน่เลยเข้าไปปุ๊บไล่ออกมาจากห้องแน่เลยอย่าง
ม ฉะนั้นเราต้อง อ
<chuckles>
เงี้ย
าเราคิดไปเอง
อืม
เราต้องพูดความรู้สึกของเรา
อย่าคิดแทนคนอื่นถ้าเราไม่ได้เดินเข้าไปพูด
คนอื่นอืม ค่ะ
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะอย่างที่จะเห็นก็คือส่วนใหญ่เราบอกว่าให้พยายามคิดอะไรเชิงบวก
อืม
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 แต่จริงๆต้องเป็นความรู้สึกเชิงบวก
ครับ
นะคะ
อืม
คุณจะเห็นว่าอย่างขวัญฟังขวัญชื่นชมคุณนะ
อืม
อืม
ว่าคุณน่ะพอคุยไปคุยไปคุณเริ่มมี ทั้งเสียสละ
ครับ
ค่ะ
มีน้ำใจและเห็นอกเห็นใจเขานะ
ครับ
อืม
อันนี้คือสิ่งที่มันเป็นบวกที่ขึ้นมาเลยเมื่อคุณ
อืม
อืม
จะเห็นว่าเราไม่ได้รับความยุติธรรม
ครับ
แต่เราสามารถให้สิ่งเหล่านี้คนอื่นได้
อืมครับ
ค่ะ
อันนี้มันงดงามมากเราเรียกว่าการใส่เมล็ดพันธุ์ที่สวยงามเข้าไปในตัวเรา
อ๋อครับ
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อย่างที่บอกก็คือว่าอย่างคุณโบตันถามว่าเราจะจัดการอะไรกับตัวเองเราก็ไปดูว่าเมล็ดพันธุ์เราอ่ะมันมีอะไรดีๆบ้าง
อืม เป็นวิธีที่ดี
โอ้โฮ ใช่แล้วก็ยกตัวอย่างได้เห็นชัดเลยนะครับ
ใช่ค่ะให้พี่ขวัญบอกสรุปนิดหนึ่งสำหรับเรื่องของความโกรธเนาะบางคนก็อยากจะไม่มีใครอยากโกรธเนาะแล้วก็ไม่มีใครอยากเห็นตัวเองเป็นแบบเป็นยักษ์
อืม เราไม่อยากจะมีแบบภูเขาน้ำแข็งอยู่ในตัวเราด้วยนะค่รับอืม
<chuckles> ใช ใช่ๆให้
ถ้าไม่อยากโกรธถ้าเราเริ่มรู้สึกเราต้องรีบเคลียร์มัน
ครับ
เริ่มเห็นมันและเริ่มทำความรู้จักมันแล้วก็เริ่มปล่อยมันออกไปการปล่อยออกไปไม่ใช่การโวยวายนะแ
ค่ะ
ครับ
ต่เราต้องเอาความรู้สึกนี้ไปบอกคนอื่นๆด้วยว่าเรารู้สึกอย่างไร
อืม
นะคะ
ครับ
แล้วเราจะรู้สึกโล่งขึ้นถ้าเราไม่กล้าที่จะบอกคนที่เรายังไม่ค่อยรู้จัก
อืม
ให้บอกคนที่เรารู้จักก่อน
ค่ะ
อืม
ที่เราสนิทก่อนฝึกฝนจนเรารู้สึกว่าเราพูดได้โดยไม่เคอะเขินหรือพูดได้โดยมันเป็นความสบายใจของเรา
ครับ
อืม
นะคะเมื่อนั้นแล้วความโกรธมีค่ะแต่จะมีน้อยลง
อื
อา
นะ
ม
ทุกครั้งที่เราโกรธเราจะรู้ถึงสาเหตุของมันว่าเรารู้สึกยังไง
ครับ
ค่ะ
นะคะอันนี้ฝากนะคะว่าทุกครั้งที่คุณโกรธ
อืม
ให้ใช้ความรู้สึกเชิงบวก ชื่นชมตัวเอง ปลอบประโลมตัวเองให้เยอะขึ้น แล้วคุณจะโล่งขึ้นค่ะ
ค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมได้ฟังแล้วนะคะทุกคนมีความโกรธแน่นอนหมดนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าพูดไม่ได้อย่างที่พี่ขวัญบอกนะคะหรือว่าถ้าพูดได้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากเลยว่าเฮ้ยเราโกรธคนนี้เราแสดงความรู้สึกออกมานะคะแล้วก็ถ้าสมมุติว่าในเคสที่เป็นคนที่ไม่รู้จักก็ทำความรู้จักกับตัวเองค่ะก็เป็นวิธีที่พี่ขวัญแนะนำไว้นะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ขวัญมากเลยนะค
ค่ะ
ขอบคุณครับพี่ขวัญ
ะ ค่
สวัสดีค่
ครับ
ะ
ะ
ภายใต้ความโกรธใดก็ตาม แท้จริงแล้วมักจะมีรากฐานมาจากความรู้สึกอื่น ๆ อยู่ด้วยเสมอ เช่น ความอับอาย ความกลัว การถูกปฏิเสธ ความรู้สึกผิด ความเหงา ความเศร้าโศก ความเจ็บปวด ความหึงหวง ความกังวล ความผิดหวัง หรือแม้กระทั่งความเป็นห่วงเป็นใย ดังนั้น ถ้าเรารู้ทันและเข้าใจรากของความโกรธได้ เราก็จะสามารถจัดการความโกรธได้
ร่วมบอกร่วมแชร์สิ่งดีๆ โซนสุขภาพดี ที่ H Zone H Zone โซนสุขภาพดี